ทำความสะอาด นี่ละเขาเรียกว่า แมวที่ดีต้องรู้จักทำความสะอาด อันละ เก็บให้เรียบร้อย นี่คือนิสัยของแมวที่ดีนะ เก่งมาก เก็บให้เรียบร้อย อย่าให้มีกลิ่น ชาวบ้านเขาจะได้ไม่เดือดร้อนลูก เก่งมากๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อย